อายเขาตายที่หายไอ้ม่อนเยอะเสายืดยืดวัดโอ้โหงัดเต็มที่
งัดไปก่อนเดี๋ยว <laughs> นู่นเห็นไหมเขาโดนเลยน่ะ
เขาเยอะกลับโดนเลย
อืม
เอาเลยครับเอาเลย พอแล้ววันนี้ตัวหนึ่ง เดี๋ยวนะ เอาเลยครับ
โดนในหมอแล้วเหรอ
โดน เก่าเจอตะเพียง ตัวแค่นี้
เกินนะ
อ้าวแอร์ออฟผิดแล้วเว้ย
อุ้ยขอโทษโดนป่ะ
เข้าไหม
ขอโทษนะขอโทษ
ไม่เข้านะ อุ้ยเสียว
ขอโทษนะครับขอโทษ
โอ้โห ไม่อยู่
หมอก็น้อยได้นะ
หมอแล้วนะตัวนั้นนะหมอแล้วนะ หมอต่อครับ หมอ ออกติดเอาชิบหาย
เสา
อ้อมเสา ไม่อ้อมเสาครับ
มาแล้วออกแล้ว
อ๋อโดนแล้วโดนแล้ว ทำไม เขาตีกันยังไงวะ โอ้โหหมอ
อะไร
ลมแม่งก็ย้อยซะ
ผมโดนยังอ่ะ
ยังอะดิ
หมอเปล่าหมอเปล่าหมอ พยาบาลพยาบาล
เรียกหมอหน่อย โอ้ยอะไรเนี่ยอยู่ข้างๆโดน
จริง
อะไรวะ
อุ้ยอ้าว
ฮะเกี่ยวกันเหรอ
เกี่ยวเขาฮะ
โน่นนะตีคนนั้น
วัดเลย
โอ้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 ยังอะดิ
ได้ยัง อะไรกัน
เดี๋ยวดิ
โอ้โห คันนี้สุดยอดเลย
ขอถ่ายรูปหน่อยพี่
อ๋อนัดได้แล้วเหรอนะ
ได้หมอด้วย
เดี๋ยวนะผมแทงไปทางขวา ผมอยู่ข้างล่างนะขวาโดนแล้วโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไหวป่ะ
โอ้
หมอแล้วเพิ่ง
อ๋อเนี่ย เข้าเสาอยู่
ตรงนั้น มาไหน ซ้ายเหรอ
อยู่ข้างหน้า เดี๋ยวไปขวาแล้ว
ฮะ ขวาหรือซ้าย
นี่
ขวาขวา
ออกมา ออกมา มาให้วนโอเค
ออกมาแล้ว
หมอเปล่า
เก๋า
เฮ้ยใกล้ๆตรงนี้เนี่ยนะ ไหน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แรงกี่ตัวแล้ว
วัดขาดเลยเจ๊
ฝากไว้ก่อนนะลูก ตีต่อ
มีอยู่ไหมเนี่ยแอร์ครับ
มี กระเป๋าแดงผมอ่ะ
สีอะไร
กินทั้งนั้นอ่ะ สีทาดีน ปลายางก็กิน ขึ้นอยู่กับตอนนี้ตีแล้วไปเจอตัวมันหรือเปล่าแค่นั้นแหละ แต่ไปหยิบในกระเป๋าแดงก็ได้ สอง
เฮ้ยน้ำมันสองตัวติดเลยเหรอ
รอดไป
เตรียมตักมาหยิบเลยในกระเป๋าโห
เฮ้ยแค่นี้หอบเลยเฮ้ย
เอ๊ะ เปิดซิปอยู่พี่ตกหยิบไปถึงกระเป๋าก็เห็นเลยอะแกะกล่องเลย
คนเรานะคนอื่นเขายังไม่ได้เลยนะ
เอ๋กล่องอยู่ไหนนะเอ๋
เฮ้ยไม่ใช่ผมไม่ได้เอามา เจ๊เค
เก๋าเหรอ
ฮะคงเก๋าแหละ เก๋า
เดี๋ยว
โอเคเก๋าก็เก๋า ไม่เป็นไร สองเท่ากับหมอหนึ่ง
อ้าวใครเกี่ยว ผมลากไปแล้ว
อ้าวเฮียแล้ว gripper อยู่นู่นครีม
เดี๋ยวปลดเหยื่อผมออก
ครีม สองละ หลังนะ
ต้องมายืมผมนะ
ผมรู้นะผมไม่ดูดบุหรี่
ผมไม่ให้ยืม
สอง
ระวังเจอปลาผีสิง
โอ้ยหลังนะ
ไม่ติดด้วยเว้ย
ช็อกโกแลตเป็นไงวะ
ไม่กลัว
โอเค
เฮ้ยใครเจอให้ผมวะ ใครเจอให้ผมวะ
กล่องนี้ไง
ยืมสักไปเอายัง หยิบมาเลยกล่องใหม่
2,000นะหนู 2,000นะ
ตัวหนึ่ง
โดนมันหนึ่งดอกเลยเมื่อกี้
ปลาเก๋าเหรอ
ไม่รู้ เฮ้ย
เฮ้ยทำไมมันลงกันหลุมเดียวเล่นเปตองกันไงเนี่ย
กลับที่เดิมดีกว่า ลมมันพัดรวมกันหมด
เดี๋ยวรู้
เอาเร็วเดินไวๆหน่อยขายเหยื่อเร็วๆหน่อย
เจอยังพี่สมศักดิ์
เอาใครมีสีสลิมเอามาใช้เลยนะ
เป็นไรกันตรงเนี้ย โดนเนี่ยมันหลุด
ยังไม่ต้องก็ได้
โทษน้ำมัน
ไม่เป็นไรผมจะตีแทงมาทางนู้นดีกว่า โอ้ย
เดี๋ยวผมโทรบอก
มันแทงเกิน แทงเกิน
เอา ไม่แดงอีกปั๊มดิไอ้เหี้ย
ผมก็ไม่รู้เท่าไหร่ผมก็ไม่รู้ไง
หอย
เดี๋ยวอีซี่ไม่อยู่ใช่ไหมไหน
เอาท่านเอาเลยตรงนี้แหละ
นั่นถือเหยื่อ
เขามาบ่ายช่วงบ่ายช่วงบ่ายอยู่เขาจะมาช่วงบ่ายหรือเย็นแหละ โอเคน่าจะประมาณนั้นแหละ น่าจะมานั่นแหละ
ระวังหลังนะพี่
ใครมาเอา
ระวังหลังนะ
มาเขาบอกจะมาบ่ายอ่ะ
นั่นแหละปล่อยลงพื้นปล่อยลงพื้น
อุ้ยผมกลับค่ำๆอ่ะ ผมตกปลาอยู่ ได้โอเคครับ
ทำไงถึงจะได้หมอ
ไหวทำไมมัน น้ำวะ
อะไรก็ได้มากัดหน่อยครับ
แม่งกดหนักชิบหาย นะครับ ต้องเผื่อลม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับพี่ ปล่อยแล้วไหมครับพี่
เหลี่ยมนะมันตีตามลมมาสวยนะตีเข้ามาขวางหน้าตรงนี้แจ่มมากเลย ปลาแม่งกินไกล เลี้ยว
อะไรตอนนี้เอเอา
ขอให้หลุด
ขอครับ เอาสามตัวครบแล้วนี่ ทำไงอะ
โอ้โหได้หมอ3ตัว คนเดียว